มาแล้วมาแล้ว
บ้านสวยหรูหราสไตล์เหมือนอยู่รีสอร์ททุกวัน
วันนี้จะพาทุกคนมาที่โครงการ The Laguna and Resort Home มีคลับเฮาส์อยู่ที่หน้าโครงการสระว่ายน้ำซาวน่า ฟิตเนส
สวนสาธารณะสนามเด็กเล่นสนามกีฬาทั้งบาสเกตบอล เทนนิส และน็อกบอร์ด บ้านหลังนี้ขนาด 2 ชั้นบนพื้นที่ 74 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง 201 ตารางเมตร พร้อม 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จุดเด่นคือในครัวมี 2 ห้องครัวครบครัน ทั้งครัวยุโรปและครัวไทยมาพร้อมกับระบบ Smoke Detector เพิ่มความปลอดภัย ที่สำคัญนั้นเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลัง พร้อมเฟอร์ลอยตัว ครบเซ็ตแค่หิ้วกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้เลย ระบบบ้านก็ดีมาก มีไฟฉุกเฉินในตัว และประตูรั้วรีโมท เพิ่มความสะดวกสบายสุดๆ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นั้นเหมาะมากๆ แยกห้องนอนลูกๆได้เลย จะห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่ก็แบ่งกันได้แบบสบายๆ location ก็ดีสุดๆ ใกล้ถนนวงแหวนรอบ 3 เพียง 2 นาที แยกรวมโชค มีโชคพลาซ่า โลตัส แค่ 5 นาที ใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัล บิ๊กซีเอ็กต้า 10 นาที โรงเรียนดัง โรงพยาบาลชั้นนำในรัศมี 10 นาที ทั้งหมดนี้ราคาสุดคุ้ม บ้านสวยทำเลดีรีสอร์ทหรูแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด สนใจติดต่อทักเลย